อืมระหว่างที่น้องๆกำลังขายอนิเมะนะคะ เดี๋ยวนี่ขอขาย trailer ข้ามฟ้าเคียงเธอนะคะอนิเมะเรื่องใหม่ของ zeenunew นะคะ
ออนนูนิว
ใช่แล้วค่ะ ขออนุญาตขายนะคะอ่า on air ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวขอขายก่อน นี่ให้ react เลย เพิ่งมาเมื่อวานเอง trailer
เห็นแล้วเห็น
นี่คือ นี่คืออะไร
เห็น
ช่วงขาย
คือให้
แว่วๆแล้ว
ของช่วงขายของแล้วก็เอาเรื่อง reaction มาเป็นข้ออ้างในการขาย
อ่า นี่เราได้อะไรจากเขาไหม
ไม่ได้
ให้ดูทางไหน ให้ดูทางไหนเอามาแล้วนี่ไง
ใน Watch Together เหมือนกัน
ไม่แต่พี่ดูเหมือนพี่ดู trailer ไปแล้วที่มันเต้นรำหรือเปล่า
ไม่ไม่อันนี้ของจริง อันนั้นที่เป็น trailer ของแบบ เขาเรียกว่าเป็น teaser trailer ที่เขาถ่ายก่อนที่จะถ่ายทำจริง มันก็จะมีความที่ไม่ใช่ฉากจริง
เอาเหรอ
คือก็จะแบบถ่ายเป็นแบบแค่นำเสนอ present อะไรแบบนั้นไม่ใช่สตู
ในสตูเงี้ยเหรอ
แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นเป็นเป็นภาพจริงก่อนจะ on air แล้ว
เอาเหรอ
อืมๆเข้าแล้วบอกนะคะ
อ้อ
เข้าแล้วบอกนะคะ
เข้าไปแล้ว
เข้าแล้วแต่ว่ายังไม่ขึ้นจอปะเอาขึ้นจอยัง
ยังยังยังหนูยังไม่ได้เอาขึ้น stream
ตายละ อิง รู้สึกว่าเรามี <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ สมาชิกเยอะเหมือนกันนะ น้องบอกว่ากรี๊ดดีมากๆขายเลยค่ะ
เอาจริงเหรอ เป็นมีใครเป็นซนซนนา
อืม
นกแปลว่า
นานุซันชายไหม
แปลว่านกย่างนกย่างชอบละสิ อ๋อติ่งนูนิว
อืม
นี่ไงน้องบอกมีติ่งนูนิวนูนิวน่ารักเด้อ
พี่อยากจะโชว์ข้างบน box set ของพี่มาก
<laughs>
ไม่ได้พี่ไม่ได้
แต่ใครกดเล่นแทนหนูหน่อยได้ไหม
พี่ไม่ได้เป็นติ่งนูนิวแต่ว่าพี่พี่รู้สึกว่าน้องน่ารักแบบ
มาพี่กดให้
เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้
อะไรนะนิสัยน้องอะน่ารัก
วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน
อันนี้ชื่อเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอนะคะ
นี่คือหลานชายของเราคณินอัศวเทวาทิน
พวกนี้เขาฉายในไหน
เอ่อ ช่องวันสามสิบเอ็ดมั้งรู้สึกได้
ใครจะไปคิด ว่าวันหนึ่งชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ก็วันก่อนเรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
การตามหาท่านชายคณินทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทินผู้มีชลังคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
เฮ้ยฉากสวยนะ
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท
อ้าว อันนี้เหมือนซีรีส์เกาหลีเลย
Congratulations to the winner, Kenneth.
นินได้แชมป์แล้วนะ
แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะ
เพราะสำหรับชาวเอมาลี นินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ
ที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ
นี่คุณเป็นใครวะ
ท่านชายคณิน พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
คุณพูดอะไรอะ
ลงไป
รัชทายาทก็มา อุ้ย
ชุกมีแล้วทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อก็มีแต่จะต้องไปที่เอมมาลี ฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทิน รวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทาริน
พล็อตใหญ่ไหม
เป็นเจ้ามหาชีวิตคนถัดไป
ผมคณิน อัศวเทวาทิน
ทายาทของทั้งสามตระกูลคณิน รามิน และเอวา ให้สำนักพระราชวังประกาศข่าวการแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ห้าจะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
อัศวเทวาทินต้องการจะขึ้นครองบัลลังก์ต่อ
ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้
สู้ๆนะ ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบอังกฤษ
หลานจะลงแข่งในราชประเพณีในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง
ฟ้าผ่า
ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณี ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวเทวาทินใช่หรือเปล่า
อืม
หน้าที่ของคนมีอะไรบ้าง
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคณิน
เราขอสั่งในนามคณินอัศวเทวาทินชรันพิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
หน้าที่ของหลานก็คือการเตรียมการแข่งขันเพียงอย่างเดียวหลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ลูกไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นผู้หญิงหวังว่าเสด็จพ่อคงเข้าใจ
ผู้ชมพิสุทธิ์จะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินลุกขึ้นมา
ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งให้ชนะ
น้องผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็ไม่อยากเป็นผู้หญิงเหรอ
ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี
ความเหลื่อมล้ำอ่ะ
อัศวเทวาทินจะลงแข่งด้วย
นึกว่า
คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันหลานรีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ย
อัศวเทวาทินเปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานครินทร์
เจ้ามหาชีวิตเนี่ยเป็นเท่าสารพัดพิษอย่าได้ไว้ใจไป
เจ ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ
ไม่รู้ว่าตัวเองของใครมีหน้าที่
หลายคู่แท้ละอิง
เอาคนผิดมาลงโทษเอาความจริงมาให้ได้
เรื่องนี้เป็นปกติซีรีส์วายเขาจะทำมาจากอันนิยายใช่ไหมเรื่องนี้หนูไม่ยอมอ่านเลยไม่อ่านจะรอดูอย่างเดียว
คุณอุตส่าห์บินข้ามฟ้าไปพาผมกลับมาเนี่ยแล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ
กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฟาบาท หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยเป็นครับ
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อไป
หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราระวังตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพะยะค่ะ
<chuckles>
ก็จะใกล้แบบเนี้ย
ข้างหลังข้างหลังเป็นไงก่อน
ใครจะทำไม
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
ไป กลับห้องกันดีกว่า
โอ้ <laughs>
<chuckles>
<laughs> สาม พฤษภาคมนะคะทุกคน
อุตะ
รอดูด้วยนะ
อุตะ อุตะ
แต่บอต แต่ว่า
อืม
ส เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุนสร้างสูงมากเรื่องนี้
หลายคู่จัดอะ
หลายคู่จัดเลย
เออ
อืม ใช่ หลายคู่จัด หลายแบบว่า
<chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรอะเรา
น้ำถามว่าจะปลิว จะปลิวไหมนี่ <chuckles>
อ๋อ ถ้า teaser ไม่น่าปลิวค่ะ แต่ถ้าจะปลิวต้องปลิวตั้งแต่ไอ้นี่แล้ว Cherry Magic แล้ว
<chuckles>
เออ นี่เราข้ามเวลากันไป
สาววัยช่ำชองของสอง คน บึ้งตึงกับยิ้มเบา ๆ ที่เป็น <chuckles> มือใหม่แก้มปริ
เออ
<chuckles> เดี๋ยว <chuckles> ก็คนมันไม่เคยดูนี่
เออ
แหม
เออ
เข้าแล้วออกไม่ได้จริง ๆ เหรอ?
ใช
ก็ต้องลองดู
่
มันก็ต้องได้แหละ
<chuckles> แป๊บหนึ่งนะ แต่ทุกวันเนี้ยตาก็ฉ่ำแล้วนะ คือกว่าจะได้นอนเราก็แบบว่ามี แอกทิวิตี แบบเยอะแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราจะติดอีกนี่
ไม่ต้องนอน
ชีวิตเราจะ เออ ชีวิตเราจะทำยังไงวะนี่
เราไม่ต้องนอน
<chuckles> แรงมาก นี่ถ้าเกิดไอ้เบิร์ดอยู่ตอนนี้ทำไงนะ
อ้าว ก็ดูด้วย
หรือเบิร์ดอาจจะเข้า เออไม่หรือว่าจริง
อาจจะไอ้นี่เลย
ๆเบิร์ดอาจจะแบบว่า อ๋อ เรื่องนี้พี่ดูอยู่ เฮ้ย
โอ้โฮ
อย่างงั้นก็ได้เฮ้ย
ไม่มีทาง
อ๋อเรื่องนี้พี่รู้อา
ไม่มีทาง
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้จ้ะ บอกก่อน